สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย และหนังที่น้ำปั่นนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Insomniacs After School ปี 2023 ถ้านอนไม่หลับไปนับดาวกันไหม เรื่องราวเริ่มต้นที่หนุ่มเนิร์ดคนนี้เลยค่ะ นากามิ กันตะ เด็กหนุ่มม.ปลายที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับในตอนกลางคืน ไม่ว่าจะมุดใต้ผ้าห่มอยากจะนอน แต่ตาก็ยังสว่าง เอาแต่คิดเรื่องลบๆ ได้แต่ปล่อยเวลาให้ผ่านไป จนได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ที่มาส่งหนังสือพิมพ์ สัญญาณที่บ่งบอกว่าเช้าแล้ว สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ไม่นอนก็ได้ ไม่ว่ายังไงเช้าวันใหม่ก็จะมาถึงอยู่ดี แน่นอนว่าหนุ่มเนิร์ดกันตะก็คือพระเอกของเรื่องนี้ พระเอกต้องเริ่มวันใหม่แบบที่ไม่พร้อม ส่งผลให้เกิดความสิ้นหวังในเช้าวันต่อมา ซึ่งพ่อของพระเอกทำงานกะกลางคืนตอนเช้า พระเอกก็เลยต้องทำอาหารเช้าด้วยตัวเอง และเขาก็ทำเผื่อพ่อด้วยค่ะ ไม่มีใครบอกให้ทำแต่ก็ทำไปเองเป็นกิจวัตรทว่าพอออกจากบ้าน อาการง่วงก็เริ่มมาเยือนเป็นแบบนี้ทุกครั้ง สมองและร่างกายมันหนักไปหมดหนักเหลือเกิน แต่ก็ต้องขยับไม่มีใครมารับรู้และเข้าใจ จะหาเพื่อนที่เข้าใจก็ไม่มี พระเอกไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงได้ยิ้มแย้ม ตื่นนอนตอนเช้าได้ปกติ และก็มีแต่เขาที่ประหลาดง่วงเหงาหาวนอนในคาบเรียน วันนี้ที่โรงเรียนห้องของพระเอกเป็นเวรทำความสะอาดโถงอาคาร แก๊งเพื่อนสาวที่มีสาวผมแกละที่เอาแต่บ่นว่าทำไมโรงเรียนมีหน้าต่างเยอะขนาดนี้ สาวผมเปียและสาวห้าว พวกเธอบังเอิญเห็นพระเอกเนี่ยแอบหลับอยู่ ก็เลยบังคับให้เขาไปเอาบันไดที่หอดูดาว ที่นั่นลือกันว่ามีผี พระเอกเลยวีนด้วยความหงุดหงิดว่าไม่อยากไปไปเอาเองสิ แต่ไม่ว่ายังไงพระเอกก็ต้องยอม เขาเดินผ่านหน้าห้องเพื่อนที่มีชื่อว่าทาโอะ ทาโอะทักพระเอกด้วยความเป็นห่วงว่าไม่ได้นอนหรอ นอนไม่หลับหรอเมื่อคืน พระเอกตอบว่าใช่ปวดหัวนิดหน่อย ทาโอะแนะนำให้ไปพักที่ห้องพยาบาล พระเอกปฏิเสธ ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยก็จะเหมือนเด็กที่มีปัญหา จากนั้นพระเอกก็เดินไปที่หอดูดาว ซึ่งในห้องนั้นก็จะมืดๆ เหมาะแก่การนอนมากๆ พระเอกนั่งลงสักพักเพื่อนร่วมห้องผู้หญิงที่มีชื่อว่ามาการิที่แอบมานอนหลับอยู่เนี่ยก็ลุกขึ้น แล้วก็จะเดินหนีไปด้วยความตกใจที่เห็นพระเอกทว่าพระเอกค่ะกลับปิดประตูตอนขาเข้า นั่นทำให้พวกเขาติดอยู่ในนี้ เพราะว่าประตูมันเสีย พระเอกบอกให้เธอเนี่ยโทรเรียกเพื่อนมาเปิดให้สี่แก๊งสามสาวกลุ่มเมื่อกี้เป็นเพื่อนสนิทของมาการิ เธอทำท่าไม่อยากจะรบกวนเพื่อน พระเอกก็เลยโวยวายจะอยู่ในนี้ไปจนตายเลยเหรอ เธอมันประหลาด มาการิทนพระเอกวีนไม่ไหวจึงตอบกลับใช่เธอประหลาดหงุดหงิดเพราะกลางคืนนอนไม่หลับ พอกลางวันก็เอาแต่ปวดหัวง่วงนอน แต่บอกใครไม่ได้ไม่อยากให้ใครเป็นห่วงก็เลยมาหลบที่นี่ เหตุผลนี้พระเอกเข้าใจกว่าใคร เขาเลยลดอารมณ์ของตัวเอง และบอกให้โทรหาทาโอะเพื่อนสนิทของเขาที่เขายอมบอกว่าเป็นโรคนอนไม่หลับทาโอะจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร มาการิจึงให้พระเอกส่งข้อความขอความช่วยเหลือจากทาโอะจากนั้นก็มานั่งรอด้วยกัน ตอนนี้บรรยากาศเริ่มดีขึ้น เพราะเหมือนทั้งคู่ได้เจอกับคนที่เข้าใจอาการนอนไม่หลับ มาการิบอกว่าพักเที่ยงเนี่ยเธอมักจะชอบมาแอบหลับที่นี่ กุญแจเธอก็หามาเองมันเป็นฐานทัพลับของเธอคนเดียว พระเอกบอกเขาจะไม่บอกใครเรื่องนี้หรอกเขาจะไม่แย่งเธอด้วย คงจะไม่มีใครอยากมาที่นี่หรอกเพราะว่ามีข่าวลือเรื่องผี เธอตอบเรื่องนั้นเธอกุข่าวขึ้นมาเองแหละ ที่ผ่านมาเธอคิดว่าพระเอกเนี่ยดูเป็นคนน่ากลัวไม่น่าเข้าใกล้นะ พระเอกยอมรับทุกคนก็คงจะคิดเหมือนเธอ พระเอกเหลือบไปเห็นภาพถ่ายดาวค่ะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศประดับอยู่บนผนัง ผ่านไปสักพักทั้งสองก็เผลอหลับพอสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ตกใจ กันไม่นานนักทาโอะก็มาเปิดประตูให้มาการิเขียนอะไรบางอย่างแล้วก็มาแปะที่มือของพระเอกก่อนจะวิ่งหนีไปทาโอะก็งงว่าใครเนี่ยผีหรือเปล่าพระเอกมองที่มือตัวเองปรากฏว่ามันเป็นเลขค่ะน่าจะเป็นรหัสเปิดประตูหลังเลิกเรียนมาการิเดินกลับบ้านพร้อมกับแก๊งสาวๆเธอเนี่ยก็โดนบ่นว่าหนีเวรเพื่อนผมเปียทักมาการิที่ยิ้มยิ้มไปเจออะไรดีมาอย่างนั้นหรอมาการิก็บอกว่าเธอไปเจอผีมาแล้วก็แกล้งเพื่อนกลับค่ะพร้อมกับเพื่อนค่ะก็ยังเม้ามอยถึงพระเอกที่ชอบขี้วีนแล้วก็ยังหนีเวรมาการิก็ฟังเพื่อนๆบ่นแต่เธอก็เข้าใจพระเอกมากยิ่งขึ้นเวลาต่อมาทั้งสองคนเนี่ยก็ยังคงง่วงในเวลาเรียนวันนี้พระเอกบังเอิญมาเจอมาการิในห้องพยาบาลเพราะยืนเหม่อโดนลูกบอลซัดเข้าหน้าในคาบพละเหมือนกันครูพยาบาลคิดว่าทั้งสองคนนี้มีปัญหาเรื่องการนอนหลับแน่ๆเขาบอกกันว่า1 ใน 4ของคนญี่ปุ่นเนี่ยต้องเจอปัญหากับการนอนไม่หลับหลังออกจากห้องพยาบาลมาการิก็ทำท่าแกล้งๆชวนพระเอกค่ะแวะไปที่หอดูดาวพระเอกจึงไปที่นั่นตามคำชวนด้วยใส่รหัสกุญแจที่เธอให้เขาแล้ววันนั้นพระเอกเดินสำรวจหอดูดาวสักพักมาการิก็โผล่มาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มพร้อมกับเปิดหลังคาค่ะให้แสงสว่างเข้ามาทั้งสองคนช่วยกันทำความสะอาดมาการิถามว่าเวลานอนไม่หลับพระเอกทำอะไรเขาตอบปกติก็จะเล่นมือถือแต่พอรู้ว่าแสงจากจอทำให้นอนไม่หลับก็เลยเลิกเล่นเธอเข้าใจในความทรมานกับค่ำคืนที่แสนยาวนานถ้าอย่างนั้นมาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีไหมไม่ว่าเราจะทุกข์หรือว่าสนุกยามเช้าเนี่ยก็จะวนกลับมาอยู่ดีดังนั้นเรามาเริ่มกิจกรรมที่ชมรมนี้ชมรมสุขสันต์ยามวิกาลสมาชิกเบอร์1กับสมาชิกเบอร์2ตกดึกพระเอกกับมาการีแอบมาเจอกันค่ะทั้งสองคนเนี่ยเดินเล่นกันรอบเมืองพลางคุยกันว่าที่นอนไม่หลับเพราะสมองเราเนี่ยมันจำไปแล้วว่าในห้องนอนของเราเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ที่อยู่แล้วสบายใจถ้าได้นอนที่หอดูดาวเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องมาหน้าบูดอีกสักพักตำรวจที่มาตรวจตราเนี่ยก็ได้ผ่านมาพระเอกพามาการีหลบเธอนั่งซบหลังพระเอกฟังเสียงหัวใจที่เต้นด้วยความตื่นเต้นของเขาและโชคดีที่ตำรวจค่ะจับพวกเขาไม่ได้เวลาต่อมาทั้งสองคนขนโซฟาที่ถูกทิ้งขึ้นมาไว้บนหอดูดาวทางด้านของครูห้องพยาบาลก็เห็นว่ามีการใช้หอดูดาวก็เลยมาเจอพระเอกกับมาการิพระเอกยอมรับว่าเขามีปัญหาเรื่องการนอนแต่คงไม่มีใครเข้าใจไม่มีใครเชื่อก็เลยหนีมาใช้ห้องแบบนี้แบบไม่มีใครรู้เขาพยายามจะยอมรับผิดนี้ด้วยตัวเองครูพยาบาลค่ะจะยอมให้ทั้งสองคนเนี่ยใช้หอดูดาวได้แต่ว่าพวกเขาจะต้องตั้งชมรมดาราศาสตร์ให้เป็นกิจจลักษณะพร้อมกับให้พวกเขาเนี่ยไปปรึกษารุ่นพี่ในช่วงวันหยุดทั้งสองคนจึงไปเจอรุ่นพี่ที่เกมเซ็นเตอร์รุ่นพี่สาวแนะนำให้จัดกิจกรรมชมดาวเพื่อให้ชมรมได้รับการอนุมัติจัดตั้งพระเอกเห็นรุ่นพี่คนนี้เธอเป็นคนถ่ายภาพดาวสวยๆที่ติดอยู่ที่ผนังซึ่งชมรมเนี่ยมีรุ่นพี่แค่คนเดียวเนื่องจากว่าเธอได้รับรางวัลการจัดตั้งชมรมก็เลยไม่มีปัญหารุ่นพี่จึงสอนให้พระเอกถ่ายภาพโชคดีที่พระเอกมีกล้องค่ะเขาก็เลยสามารถศึกษาการถ่ายภาพดาวได้อย่างสบายๆทางหน้าของมาการีได้แวะไปเยี่ยมคุณป้าเอซึ่งเธอรู้จักกับลูกชายที่เสียไปป้าเอเนี่ยก็ชมว่ามาการีเป็นเด็กดีพร้อมกับแซวว่ามีแฟนบ้างหรือยังอยากจะคุยเรื่องความรักกับมาการีก่อนกลับคุณป้าได้กอดมาการีไปหนึ่งทีถัดมาพระเอกกับมาการีแอบออกมาถ่ายภาพรูปดาวด้วยกันในตอนกลางคืนระหว่างนั้นพระเอกก็เล่าให้ฟังว่าตอนคริสต์มาสเนี่ยเขาอยากจะได้เกมแต่ไม่กล้าบอกพ่อเลยบอกไปว่า อยากถ่ายรูปซื้อกล้องให้หน่อยทั้งๆที่ไม่อยากได้มาการิเอ่ยแต่มันก็ทำให้ตอนนี้พวกเรามีอาวุธที่จะปกป้องที่พักพิงของเรานะพระเอกถ่ายรูปมาการิไปหนึ่งช็อตที่โรงเรียนทั้งสองคนนำเสนอครูพยาบาลว่าอยากจะจัดกิจกรรมดูดาวให้กับคนในชุมชนได้เข้าร่วมได้มาดูวัตถุทางดาราศาสตร์หรือไม่ก็ฝนดาวตกแต่มันจะเป็นงานใหญ่มากๆทำสองคนไม่ได้พระเอกก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะทำมันให้สำเร็จจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นทั้งสองคนรู้สึกตื่นเต้นและมีความหวังมากๆหลังจากนั้นพระเอกกับมาการิก็ไปขอให้เพื่อนผมเปียของมาการิวาดโปสเตอร์กิจกรรมให้สาวผมเปียคิดว่าถ้าวาดรูปพื้นๆเนี่ยก็ไม่น่าสนใจก็เลยให้พระเอกกับมาการิค่ะโพสท่าเต้นรำเพื่อทำโปสเตอร์ให้น่าสนใจคนต่อมาที่ชวนก็คือทาโอะและสาวห้าวพวกเขาตอบตกลงและคนสุดท้ายก็คือสาวผมแกละเธอไม่ค่อยชอบพระเอกเท่าไหร่แต่สุดท้ายก็ตอบตกลงเอาด้วยทีนี้ทุกคนค่ะก็ได้พากันไปติดโปสเตอร์ทั่วเมืองระหว่างเตรียมงานนะคะพระเอกกับมาการิก็ได้ประโยชน์ดูดอกไม้ไฟด้วยกันแบบเพลินๆที่บ้านของมาการิเธออาศัยอยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตามีพี่สาวที่ชอบล้อเธอว่าตัวเปียกและมาการิเหมือนว่าจะต้องกินยาอยู่เป็นประจำด้วยต่อมาหลังเลิกเรียนแก๊งสาวๆก็คุยกันถึงเรื่องความเชื่อถ้าเราเดินข้ามสะพานทั้ง7ของแม่น้ำมิโซงิกับคนที่ชอบโดยไม่พูดอะไรเขาบอกว่าจะทำให้สมหวังได้รักกันทั้งคู่เดิมทีมันเป็นวิธีขอพรแบบโบราณของจังหวัดถ้าเกิดว่าเราเดินข้ามสะพานทั้ง7ครบแบบรวดเดียวโดยไม่พูดอะไรระหว่างนั้นและไม่ต้องให้ใครมาเห็นถ้าทำได้แล้วก็เทพเนี่ยจะประทานพรให้เป็นจริงสาวๆเหลือบไปเห็นพระเอกกับทาโอค่ะอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้พระเอกกลายเป็นประธานชมรมไปซะแล้วเขาบ่นไม่คิดว่าจะมีเพื่อนช่วยเยอะขนาดนี้ทาโอบอกพระเอกเขาเนี่ยไม่ได้ตัวคนเดียวอย่างที่คิดหรอกนะโมเมนต์ดีๆแบบนี้ค่ะพระเอกก็รู้สึกว่าใจชื้นแต่มันก็อยู่ได้ไม่นานพอถึงวันจัดกิจกรรมฝนกลับเทลงมาแบบไม่หยุดนั่นทำให้กิจกรรมของชมรมต้องยกเลิกอย่างช่วยไม่ได้พระเอกขอโทษทุกคนก่อนจะหนีมาเก็บโปสเตอร์ท่ามกลางสายฝนด้วยความเสียใจมาการิตามมาคุยกับพระเอกเขาโทษตัวเองที่ไม่ว่าเรื่องไหนก็ทำไม่สำเร็จมาการิกอดพระเอกไม่ใช่แค่เขาคนเดียวหรอกนะที่ไม่สมบูรณ์ได้ยินไหมเสียงเต้นของหัวใจที่เต้นแค่ครึ่งเดียวเธอมีปัญหาเรื่องหัวใจตั้งแต่เกิดตอนเด็กๆเคยผ่าตัดแต่ผ่าตัดสำเร็จตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วพอตกกลางคืนทีไรเธอจะเริ่มรู้สึกว่าระหว่างหลับหัวใจของเธอจะอยู่เต้นทำไมลืมตาตื่นขึ้นมาจะทำยังไงเธอไม่สบายใจเธอกลัวพระเอกบอกถ้างั้นเขาจะคอยเป็นคนคุยกับเธอจนกว่าเธอจะง่วงจนกว่าเธอจะสบายใจไม่ว่าดึกแค่ไหนหรือเป็นวันอะไรจนกว่ามาการิจะง่วงนอนเวลาต่อมาพระเอกกับมาการิใช้แอปจัดวิทยุสื่อสารกันแต่ว่าถ้าอีกฝั่งพูดเนี่ยอีกฝ่ายจะตอบโต้ไม่ได้ค่ะวันนี้พระเอกได้เล่าเรื่องสมัยตอนประถมที่เขาชอบวิ่งเขาวิ่งเร็วนะแต่พอเท้าเขาใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็ใส่รองเท้าใส่เดิมไม่ได้เขาก็เลยใส่แบบเหยียบส้นมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยวิ่งไม่ได้เขาไม่กล้าบอกพ่อเพราะกลัวว่าถ้าไปพึ่งพิงใครแล้วเนี่ยจะทำให้เขาคนนั้นหายไปจากชีวิตทีนี้มาการิค่ะก็เป็นฝ่ายเล่าบ้างตอนเด็กเธอก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะแต่ก็เร็วไม่ได้มากหรอกเพราะว่าเธอเนี่ยป่วยต้องเข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาลหลายครั้งแถมตัวเธอก็เล็กจึงเดียวช่วงการแข่งขันกีฬาเนี่ยเพื่อนๆก็มักจะมาให้กำลังใจเธอคอยจับมือแล้วก็เข้าเส้นชัยด้วยกันเธอไม่เคยแพ้เลยสักครั้งทั้งสองคนคุยกันราวกับว่าอีกฝ่ายเนี่ยมากระซิบข้างหู กล่อมให้นอนในช่วงวันหยุดพระเอกกับมาการิหอบแตงโมไปหารุ่นพี่รุ่นพี่ก็บ่นเสียดายเรื่องที่พวกเขาจัดกิจกรรมไม่สำเร็จเธอก็เลยแนะนำให้ทั้งสองคนส่งภาพเข้าประกวดรายการเดียวกับที่รุ่นพี่ได้รางวัลถ้าเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยมันก็จะการันตีว่าพวกเขาจะตั้งชมรมได้มาการิยืนยันว่าเธอจะทำพระเอกก็เลยเอาด้วยเขาจะปกป้องที่นั่นเองที่โรงเรียนพระเอกกับมาการิมาขออนุญาตครูพยาบาลพวกเขาอยากจะเข้าค่ายเพื่อถ่ายภาพตลอนถ่ายรูปที่คาบสมุทรโนโตะแถวนั้นมีบ้านคุณยายของมาการิอยู่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นสามารถใช้บ้านหลังนั้นได้ตลอดปิดเทอมหลังเลิกเรียนครูกับนักเรียนทั้งสองคนค่ะจึงมาที่บ้านของพระเอกเพื่อขออนุญาตพ่อก่อนครูพยาบาลที่ได้คุยกับพ่อของพระเอกสองคนจึงถามว่าพ่อพระเอกเนี่ยรู้ไหมว่าพระเอกมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับพ่อค่ะก็ไม่รู้แต่สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องในครอบครัวแม่ของพระเอกหนีออกจากบ้านในช่วงที่เขาหลับทำทิ้งไว้แค่อาหารในตอนเช้าคิดไปคิดมาพ่อก็ว่าพระเอกเนี่ยไม่น่าจะพร้อมไปค่ายครูเอ่ยเธอคิดว่าพระเอกทำได้แน่นอนตอนนี้พระเอกกำลังก้าวไปข้างหน้าอยู่ในส่วนครอบครัวของมาการีก็อนุญาตแต่ต้องพาพี่สาวของมาการีไปด้วยพี่สาวบ่นเรียกท่านพี่ด้วยมาการีตอบท่านพี่ขอบพระคุณเจ้าค่ะก่อนไปค่ายค่ะพระเอกไปเจอกับรุ่นพี่เพื่อขอคำแนะนำในการถ่ายภาพรุ่นพี่บอกว่าเราจะต้องประทับใจวิวทิวทัศน์นั้นก่อนค่อยกดถ่ายเธอเอาภาพที่พระเอกถ่ายมาการีค่ะมาเป็นตัวอย่างว่าต้องใจเต้นแบบนี้แหละถึงจะถ่ายออกมาได้ดีพระเอกก็โลกมากๆตอนที่มาการีโผล่มาค่ะเพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยจ้องจะล้อหนักมากจากนั้นค่ะทั้งสองคนก็ได้ถามรุ่นพี่ว่าถ่ายภาพนั้นที่ไหนรุ่นพี่ตอบโบราณสถานมาวากิพระเอกถามแล้วตอนนั้นรุ่นพี่ใจเต้นกับอะไรเธอตอบได้ยินเสียงตัวเองมาบอกน่ะอย่าเศร้าซีมันก็เป็นอารมณ์นั่นแหละสุดท้ายมาการีก็ได้เลือกจุดหมายของพวกเขาเวลาต่อมาพี่สาวของมาการีก็พาทั้งสองคนไปที่บ้านคุณยายโดยพระเอกก็ได้ทำอาหารให้สองสาวกินจากนั้นเขาก็ตระเวนค่ะเดินรอบเมืองหาที่ถ่ายภาพไปเรื่อยส่วนมาการีเหนื่อยก็เลยหลับพี่สาวสุดซึ้งค่ะเอาเท้าเขี่ยๆมาการีพร้อมกับมองไปที่รอยแผลผ่าตัดก่อนจะเดินมาคุยกับพระเอกในตอนค่ำพระเอกกำลังเตรียมตัวถ่ายภาพที่ศาลเจ้าพระเอกทักสองพี่น้องดูสนิทกันจังพี่สาวบอกอยากเป็นลูกคนเดียวมากกว่าพร้อมกับเล่าเรื่องที่มาการีป่วยตอนเด็กๆโดยมีพ่อแม่เฝ้าไม่ห่างพระเอกตอบได้ยินมาว่าหัวใจไม่แข็งแรงพี่สาวแปลกใจที่พระเอกรู้เรื่องนี้เธอเอ่ยว่าอย่าชอบมาการีเลยน้องของเธอน่ะไม่เหมือนใครถ้ารู้เรื่องป่วยเนี่ยจะมายุ่งทำไมคนอื่นที่ไม่น่าสงสารก็มีอีกเยอะแยะพระเอกตอบไม่เคยคิดจะสงสารมาการีแม้แต่ครั้งเดียวเขาคิดว่ามาการีเป็นคนที่เท่และเปล่งประกายมากๆสักพักมาการีค่ะก็วิ่งหน้าตั้งตามมาแกล้งหลอกผีวันต่อมาค่ะสองพี่น้องเนี่ยก็ยื้อยุดฉุดกระชากกันเพราะว่าพี่สาวเนี่ยจะทิ้งพวกเขาเอาไว้แล้วจะไปอยู่กับแฟนพอใกล้วันเนี่ยก็จะกลับมารับมาการีต่อว่าพี่สาวนั่งผีร้ายชอบโชว์สะดือถ้าไปแล้วก็ขอให้พี่เป็นหวัดส่วนพี่สาวก็ทิ้งท้ายกับพระเอกน้องสาวของเธอต่อให้ตายยังไงก็จะไม่ยอมบอกเรื่องที่เป็นโรคหัวใจให้คนอื่นเพราะไม่อยากได้รับการปฏิบัติที่ไม่เหมือนคนอื่นเพราะงั้นพี่สาวก็เลยไม่แสดงความสงสารให้น้องเห็นส่งไม้ต่อให้แล้วนะแล้วพี่สาวค่ะก็จากไป ทิ้งให้พระเอกกับมาการิทำท่าบองบองใส่กันจนพระเอกค่ะถ่ายภาพความสดใสของเธอมาได้ทว่าวันต่อมาเนี่ยพ่อกับแม่ก็ดันจับได้ว่าพี่สาวแอบไปอยู่กับแฟนพวกเขาก็เลยจะต้องกลับก่อนกำหนดแต่มาการิไม่อยากทำแบบนั้นยังไม่ได้ไปโบราณสถานเลยพระเอกก็เลยชวนให้เธอทำความสะอาดก่อนจะแอบหนีไปขึ้นรถเมล์ไปโบราณสถานด้วยกันโดยทิ้งจดหมายเอาไว้ระหว่างทางมาการิเห็นว่าพระเอกกังวลก็เลยชวนพระเอกคุยวิทยุกันมาการิพูดใส่วิทยุเรื่องการเดินข้ามสะพานทั้ง7แบบรวดเดียวและไม่ต้องให้ใครเห็นถ้าทำแบบนั้นเทพจะประทานพรให้เป็นจริงและพรที่เธออยากจะขอก็คือแล้วมาการิก็หยุดพูดไปสุดท้ายพวกเขาก็เดินทางไปถึงโบราณสถานและได้พูดคุยกับลุงคนท้องถิ่นที่เข้ามาคุยด้วยที่นี่มีมาตั้งแต่ยุคโจมอนเมื่อ 6,000 ปีก่อนข้างล่างนี้เคยเป็นทะเลมาก่อนเคยจับปลาโลมาได้ที่นี่ด้วยนะมาการีแปลกใจมีคนอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยลุงตอบถ้าร่องรอยยังไม่หายไปมันก็ยังต้องอยู่ที่นี่แหละงานของลุงคือวิจัยเรื่องนี้เพื่อให้เราได้กลับไปเจอกับใครสักคนที่เคยมีชีวิตอยู่มานานมาแล้วร่องรอยการมีอยู่ของคนเราไม่ได้หายไปง่ายๆลุงเชื่อแบบนั้นเช่นคำพูดที่เราเคยพูดกับใครสักคนแล้วเราเผลอลืมไปแต่คนคนนั้นน่ะก็ยังจำได้อยู่แบบนั้นแหละทำให้เรารู้ว่าเรายังมีตัวตนอยู่ข้างในหัวใจของคนคนนั้นจริงๆเหมือนกันที่ตรงนั้นหรือตรงนี้ล้วนมีพวกเราอยู่ทั้งในพื้นดินทิวทัศน์ที่เห็นท้องฟ้าที่มีดวงดาวเราต่างถูกบันทึกเอาไว้ในความทรงจำพอลุงให้ความรู้จบทั้งสองคนก็กางเต็นท์กันและพูดถึงลุงคนนั้นค่ะมาการีแซวว่าพระเอกแก่ไปเนี่ยจะกลายเป็นคุณตาจอมดื้อไหมนะเขาถามกลับแล้วเธอล่ะจะเป็นคุณยายแบบไหนเธอตอบเรื่องอนาคตไม่รู้หรอกจังหวะที่มาการีค่ะไปยืนโพสท่าใกล้ๆกับโบราณสถานพระเอกก็วิ่งไปจับมือของเธอและสารภาพรักเขาจะรักเธอชั่วชีวิตเลยมาการีบอกถ่ายรูปไว้สิหน้าของเธอที่กำลังดีใจที่สุดตั้งแต่เกิดมาเธออยากจะเก็บมันไว้พระเอกถ่ายรูปหน้าเธอตามคำขอก่อนที่เธอจะยกมือถือมาถ่ายภาพเขาไว้เหมือนกันทั้งสองคนเพลิดเพลินกับค่ำคืนและดวงดาวที่แสนสวยงามวันต่อมาทั้งสองคนเดินทางกลับมาการีที่เหนื่อยมากๆเธอหายใจไม่ทันโชคดีที่พ่อแม่ค่ะมารับตัวเธอไปได้สุดท้ายพระเอกพ่อครูพยาบาลก็ต้องมาขอโทษครอบครัวของมาการิที่ทำให้อาการป่วยของเธอกำเริบหนักพ่อของพระเอกก็ขอโทษอย่างรู้สึกผิดแต่ก็พยายามจะอธิบายว่าพระเอกปกติไม่ใช่เด็กแบบนั้นไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวหรือเอาแต่ใจพูดวนบ่อยๆเนี่ยพระเอกก็เลยร้องห้ามว่าไม่ต้องพูดแล้วยังไงพวกเราก็เป็นคนผิดพ่อกับแม่มาการิคัดค้านต่อไปเนี้ยจะไม่ให้เธอไปเข้าชมรมอีกพระเอกก็รู้สึกผิดมากๆแต่ไม่รู้จะสื่อสารยังไงก็เลยได้แต่พูดขอโทษผ่านวิทยุตัดไปที่โรงเรียนค่ะเปิดเทอมรอบนี้มาการีไม่ได้มาโรงเรียนเพราะต้องเตรียมตัวไปรักษาตัวทางแก๊งเพื่อนๆเนี่ยที่ไม่เห็นมาการีก็เป็นห่วงเพื่อนสาวห้าวเปิดประเด็นที่มาการีเคยเข้าผ่าตัดหัวใจตอนเด็กๆเพื่อนๆเนี่ยก็รู้สึกเสียใจมากๆเวลาต่อมาพระเอกค่ะไปนั่งเศร้าที่หอดูดาวไม่นานนักรุ่นพี่สาวก็โผล่มายังไม่ได้ดูประกาศผลหรอเขาได้รับเลือกนะไม่ดีใจหรอคนไม่รู้หรอกว่ารูปถ่ายน่ะเราพยายามแค่ไหนถึงได้มันมาหรือจะดวงดียังไงคนจะมองเห็นแค่สิ่งที่ถ่ายติดมาในรูปเท่านั้นพระเอกได้ลงมือแล้วและนี่คือผลลัพธ์ยิ้มรับมันเถอะนะหลังเลิกเรียนพระเอกกลับไปที่บ้านไปเก็บข้าวของก็ได้เจอกับคุณพ่อเนี่ยกำลังเตรียมตัวไปทำงานพ่อเอ่ยขอโทษที่ช่วยพระเอกอะไรไม่ได้เลยพระเอกตอบพ่อเข้าใจผิดแล้วเขาน่ะไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อคิดหรอกไม่ใช่ว่าไม่อยากเอาแต่ใจแต่เขาไม่กล้าเอาแต่ใจต่างหากที่แม่ทิ้งพวกเราไป มันเป็นความผิดของเขานี่ถ้าเขาไม่เป็นเด็กดีพ่อก็จะทิ้งเขาไปอีกคนเขากลัวมาตลอดทุกเรื่องที่เขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวมันพังหมดเลยพ่อค่ะโผล่ไปจับไหล่พระเอกมันยังไม่พังหรอกลูกน่ะกำลังก้าวไปข้างหน้านะพ่อเองที่ไม่ยอมคุยพ่อคิดว่าลูกคงจะไม่เข้าใจพ่อคิดไปเองคนเดียวขอโทษนะพระเอกพูดเรื่องวันคริสต์มาสที่พ่อซื้อกล้องให้เขาได้เอ่ยขอบคุณและพระเอกก็ขอตัวออกจากบ้านขณะเดียวกันมาการีก็ไปเยี่ยมป้าเอที่บ้านก่อนจะไปเข้าโรงพยาบาลวันพรุ่งนี้ป้าเอขอบคุณที่มาการีมาเยี่ยมทั้งๆที่ไม่สบายเป็นเด็กดีจริงๆเลยมาการีทนไม่ไหวก็เลยระบายว่าเธอไม่ใช่เด็กดีที่จริงเธอไม่ได้อยากมาที่นี่แล้วเธอคิดแบบนี้บ่อยๆไม่อยากมาแล้วแต่คุณป้าก็ยังชมว่าเธอเป็นเด็กดีเธอทรมานมากเลยคิดว่าอย่างน้อยๆก็ควรจะยิ้มเอาไว้ต้องร่าเริงสดใสเข้าไว้ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครแต่เธอทำไม่ได้เธอทำให้ทุกคนเดือดร้อนรวมถึงคนที่เธอไม่อยากให้เขาเดือดร้อนด้วยที่สุดป้าเอขอบคุณที่มาการีพูดจากใจป้าก็เจอช่วงที่ทรมานลำบากมากๆแต่ก็คิดว่าลูกของป้าเนี่ยได้ใช้เวลาในชีวิตของเขาจนครบแล้วป้าอยากจะคิดแบบนั้นฉะนั้นป้าอยากให้มาการิเชื่อในคุณค่าของชีวิตและใช้ชีวิตให้เต็มที่ไม่เป็นไรนะหัวใจยังเต้นอยู่ทั้งสองคนกอดปลอบใจกันเวลาต่อมาพระเอกนัดเพื่อนๆมาเจอพร้อมกับสารภาพว่าเขาเนี่ยรักมาการิเธออาจจะไม่ได้มาเข้าชมรมอีกมาการิมีเรื่องที่ยิ่งใหญ่ต้องแบกรับเกินกว่าเขาจะเข้าใจเขาช่วยอะไรไม่ได้เลยแต่เขาก็ไม่อยากให้มันจบลงแบบนี้เขาจึงอยากจะจัดกิจกรรมชมดาวกับทุกคนอีกครั้งแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกเขาอยากจะเตรียมให้ทันในวันที่มีฝนดาวตกในเดือนตุลาคมเพื่อนๆเห็นความจริงใจของพระเอกก็ตอบรับเอาด้วยแต่มีข้อแม้ว่าพระเอกเนี่ยต้องเลี้ยงขนมพระเอกตอบเลี้ยงได้นะแต่เลี้ยงตลอดไปไม่ไหวหรอกพระเอกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็พบว่ามาการิได้พูดผ่านวิทยุว่าเธอจะต้องกลับไปที่โรงพยาบาลวันพรุ่งนี้เธอเกิดมาหัวใจห้องล่างมีแค่ห้องเดียวหมอเคยบอกว่าเกิดมาแล้วจะอยู่ได้แค่2เดือนการผ่าตัดเนี่ยก็ทำไปแล้วตอนนี้ยังมีแผลเป็นอยู่เธอไม่เคยรับความจริงเรื่องนี้ได้เลยจึงไม่บอกใครปกติต้องใช้หัวใจห้องล่าง2ห้องแต่เธอมีแค่ห้องเดียวเลยไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรไปตอนไหนพรุ่งนี้ตื่นมาอาจจะเป็นอะไรหรือไม่เป็นก็ได้ทุกคืนพอเอนตัวลงนอนเธอจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นเป็นการยืนยันว่าหัวใจเนี่ยยังทำงานยังเต้นอยู่ได้แต่กลัวว่าสักวันมันจะหยุดเต้นก็เลยต้องตั้งใจฟังต่อจากนี้ก็น่าจะยังทำเหมือนเดิมแต่ตอนนี้เธอคิดว่าโรคที่เธอเป็นอยู่มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเธอเหมือนกันซึ่งในตอนนี้เพื่อนๆทุกคนค่ะก็พยายามจะเดินข้ามสะพานทั้ง7เพื่อขอพรให้มาการิหายป่วยที่บ้านค่ะพระเอกเนี่ยพยายามจะขอร้องแม่มาการิขอคุยกับเธอได้ไหมแค่แป๊บเดียวเองเขาคะยั้นคะยออยู่นานมากๆแต่แม่ก็ไม่ยอมกลัวว่าจะไปกระตุ้นอาการของมาการิหากได้พูดคุยกับพระเอกมาการิได้ยินเสียงโวยวายของพระเอกก็เลยโผล่มาจากหน้าต่างเพื่อคุยด้วยพระเอกโชว์ภาพที่เขาได้รับรางวัลเธอเอ่ยสำเร็จแล้วดีใจด้วยเขาบอกถ่ายรูปนี้ได้เพราะว่ามีมาการิมาการิเป็นคนพาเขาไปถึงจุดนี้ถ้าเธอไม่ชวนเขาทุกอย่างก็คงจะไม่ได้เริ่มงานชมดาวพวกเขาจะจัดมันอีกครั้งทุกคนจะมาช่วยกันมาร่วมกับเขาสิมาการิเอ่ยรวมเธอไปด้วยอีกคนนึงชมรมดาราศาสตร์หมายเลขพระเอกตอบ1มาการิเอ่ยต่อว่า 2 ดูเหมือนว่าสิ่งที่มาการิชอบและอยากจะทำทำให้คนเป็นแม่ค่ะ ต้องยอมรับแม่ได้รับภาพไปจากมือของพระเอกก่อนจะเข้าไปในบ้าน ก่อนพระเอกจะกลับมาการิได้เอ่ยว่าเธอเองก็รักพระเอกเหมือนกันชั่วชีวิตเลย รักที่สุดและในท้ายที่สุดพระเอกและเพื่อนๆก็ได้ช่วยกันจัดกิจกรรมชมดาวอย่างขมักเขม้นตระเวนติดโปสเตอร์ที่มีรูปมาการิในนั้น เตรียมสถานที่ข้อมูลเกร็ดความรู้ต่างๆ และแน่นอนว่ามาการิก็ได้เข้าร่วมงานนี้ด้วย รวมถึงคนในชุมชนก็ได้มาชมดาว เป็นบรรยากาศงานที่อบอุ่น ได้ดูดาวสวยๆและที่ดีกว่านั้นมาการิได้กลับมาเรียนตามปกติและยังคบหากับพระเอกทั้งสองคนคิดว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่มีอะไรดีๆ เจอแต่กับเรื่องแย่ๆ แต่ตอนนี้เรามีท้องฟ้าที่มีดวงดาว มีวิทยุหอดูดาว พระเอกเอ่ยมีมาการิและเพื่อนๆทุกคนด้วย มาการิแซวว่าพระเอกเนี่ยเป็นของแถมทั้งสองคนแกล้งกัน และยังเห็นตรงกันอีกว่าเพิ่งจะรู้ตัวเลยตอนนี้ว่าโลกใบนี้ยังมีอะไรให้ทำอีกตั้งเยอะแยะ แล้วเรื่อง Insomniacs After School ปี 2023 ถ้านอนไม่หลับไปนับดาวกันไหมก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นหนังที่บอกเล่าเรื่องราวของนักเรียนที่นอนไม่หลับได้อย่างสร้างสรรค์พอให้เราฉุกคิดได้ว่าการนอนไม่หลับเนี่ยเป็นเรื่องที่ทรมานจริงๆ เพราะว่าต่อให้เราอยากนอน แต่สุดท้ายแล้วมันก็นอนไม่ได้ค่ะ คนที่หลับง่ายเนี่ยไม่มีวันเข้าใจเรื่องนี้เลยละค่ะณโมเมนต์นั้นมันทั้งหงุดหงิดนะคะ แล้วก็โกรธตัวเองที่ทำไมไม่นอน ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ไม่สดใสวีนฉ่ำทั้งวัน ดังนั้นใครที่มีปัญหาด้านการนอนนะคะ น่าจะอินกับเรื่องนี้ แล้วก็อย่าลืมไปหาวิธีแก้ไขเรื่องนี้ด้วยนะคะ ไม่งั้นน่าจะเป็นปัญหาสุขภาพระยะยาวเป็นห่วงค่ะ แน่นอนว่าน้ำปั่นนี่ก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าเข้าใจคนนอนไม่หลับค่ะ ที่ชอบเรื่องนี้มากๆนะคะ ตอนท้ายเนี่ยภาพจัดกิจกรรมชมดาวค่ะ ดูแล้วรู้สึกอบอุ่นใจฟูนะคะพระนางก็น่ารักเป็นธรรมชาติ แถมภาพในเรื่องค่ะ เรียกได้ว่าวิวอะไรต่างๆเนี่ยก็สวยงาม ดูจบแล้วเหมือนได้รับการปลอบประโลมไปด้วยเลยล่ะค่ะและเพื่อนๆที่ดูเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นยังไงอย่าลืมเม้นๆบอกไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะรออ่านแล้วก็รอตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยค่ะ และน้ำปั่นลาวีสเตชันดูหนังฟังซีรีส์ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ See you next time ค่ะ บ๊ายบาย